สวัสดีครับผม วันนี้ครับ ผมอยู่กับน้องโชค2คนครับผม เพราะว่าเป็นวันทำงานนะครับ แล้วก็แม่เขาก็ไปทำงาน วันนี้ผมจะพาน้องโชคครับ ไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปกัน สวัสดีครับ ถึงแล้วครับผม สวนสัตว์ นี่ครับ นี่ครับผมวันนี้ครับพาลูกมาเที่ยวที่ BK Farm ไก่ชนบุรีรัมย์ครับผม โชค <laughs> ดูนี่ไปก่อนนะลูก <laughs> เดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวเราคอยไปสวนสัตว์จริงๆอันนี้ครับ พาลูกมาเที่ยวสวนสัตว์